น้องโอบ-อารี ทายาทจ๊ะจิตตาภา หลังแต่งแม่สามีตั้งข้อแม้ ทำเอาแฟนๆอมยิ้มตามไปกับความอารมณ์ขันสุดละมุนของคุณพ่อลูกแฝด เอิญนิธิพัฒน์ที่ล่าสุดควงแขนภรรยาสาว จ๊ะจิตตาภา พาลูกชายแฝดชายหญิง น้องโอบน้องอารีไปเที่ยวพักผ่อนรับอากาศเย็นๆที่เขาใหญ่ และไม่พลาดที่จะถ่ายรูปกับคาเฟ่ที่ไป ซึ่งมีทั้งคู่4คนพร้อมหน้าครอบครัว และรูปคู่สุดสวีทแต่ช็อตที่ทำเอาทั้งคุณพ่อและคุณแม่รวมถึงแฟนๆยิ้มตามด้วยความเอ็นดู เห็นจะเป็นช็อตที่เอิญและจ๊ะถ่ายรูปคู่กัน โดยเอิญนั่งชิลๆบนพื้นหญ้า ขณะที่จ๊ะอ้อนสามีด้วยการขึ้นไปนั่งบนตัก จู่ๆสาวสวยคนสวย อย่างน้องอารีที่วิ่งเล่นอยู่แถวนั้นก็เดินเข้ามาร่วมเฟรมด้วย พร้อมกับดึงหมวกแก๊ปบนหัวคุณพ่อมาให้คุณแม่ใส่ ก่อนจะเดินเข้ามาจุ๊บแก้มคุณพ่อแบบอ่อนๆ จนคุณพ่อต้องดึงลูกสาวเข้ามาฟัดด้วยความเอ็นดูก่อนจะลงรูปและแคปชั่นให้แฟนๆร่วมเอ็นดูตาม โดยเอิญได้โพสต์ภาพดังกล่าวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมข้อความระบุว่า ลูกสาวคนโตกับลูกสาวคนเล็ก ซึ่งก็มีเพื่อนดารานักแสดงและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวความน่ารักมุ้งมิ้งของทั้งคู่กันอย่างเนืองแน่น แม่ก้อยทาริกาคุณแม่ของเอิญนิธิพัฒน์ผู้จัดละครและแม่ป๋องพิมพ์แขคุณแม่ของดีเจแมนเผยความสนิทสนมกว่า 45 ปี แม่ป๋องเห็นแม่ก้อยเป็นนางเอกหนังของอดีตพี่เขยเขาสวยมากด้านแม่ก้อยสนิทกับแม่อีทสินีนาฏคุณแม่ของแม่ป๋องมาก เลยสนิทมาถึงลูกคือแม่ป๋องด้วย แม่ป๋องยอมรับยกให้เขาเป็นผู้นำพูดถึงเรื่องลูกสะใภ้แม่ก้อยบอกว่า3คำคือรัก เปิดใจอะไรก็ได้ เราง่ายๆคอย support เขา ลูกรักใครเราก็รักด้วย เพราะคู่ใครเขาอยู่กันไม่ใช่เราอยู่ ทุกคนจะคิดว่าแม่ห่วงลูกชาย แต่ถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องเลือก เรามีผัวยังไม่ให้แม่เราเลือกให้เลย ด้านแม่ก้อยได้สะใภ้เป็นนางเอกด้วยยากไหม แม่ก้อยบอกเลยว่าไม่ยาก เจอจ๊ะเล่นละครเราตั้งแต่แรกเขาเรียบร้อย ก่อนที่ทางรายการจะวิดีโอคอลไปหาใบเตยพูดถึงแม่สามีบ้างว่า คุณแม่ขยัน ทำงานทันสมัยเข้าใจทุกอย่างน่ารักมาก